มื้อนี้เรามาปอกทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษ เบิ่งเด้อ เนื้อเพิ่นเป็นจั่งใด
โอ้ ผู้ใดก็หมานแต่ว่า
<laughs>
หมานทุเรียนมาเลย
ร้านตาตึง ร้านพ่อใหญ่ตึงเด้ โลละ 100
เกินว่าทุเรียนเลย
อันนี้ภูเขาไฟศรีสะเกษ
โอ้ โอ้ บัวใหญ่เลย โลละ 100
แม่น ลงโลละ 120 แล้ว แต่ว่าเราลดเหลือโลละ 100
ครับ ครับ ครับ
ลูกใหญ่ เกือบเท่าแขนเลย อันนี้เป็นเนื้อไก่ฉีกพอดี เนื้อไก่ฉีกเลย แกะบ่ทันเป็นปานใด ฝนตกก็สิเสียงดังจักหน่อย อันนี้ผู้หันมันเฉือนไปคือ เสียดาย <laughs> เสียดาย แกะกินก่อน หวาน หวานมัน หวานมันอร่อย หัดปาดเทื่อแรกเลยนี่ เราใส่แต่เขาปาดให้กิน นี่ ลองปาดเอง ผู้ปาดบ่ว่าง ผู้ปาดคาซ่อมรถ โอ้ย เนื้อเป็นไง เบิ่งเนื้อพูนี้เด้อ เนื้อพูนี้ แล่นใส่ขาเจ้าของซะ ยุง
ไม่นะซื้อตัวมากเลย
อ้าวบ่ดังกัน ยุงก็มีตัวใหญ่ๆพี่น้องแม่พู้นน่ะ มาแม่นช้างยุงก็ได้ ถือว่าบางอยู่เด้เปลือกเพิ่น เปลือกถือว่าบางดี โอ้ย ยุงก็หลาย แกนมันหนา ส่ำนี่แหละจ้ะ ปอกให้มันแล้วก่อน